สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาในบรรยากาศของการรีวิวสินค้ากันอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นที่จะเข้าเรื่องกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับสิ่งที่น่าสนใจที่ผมมาเสนอนะครับ วันนี้ก็จะเป็น หนึ่งในความเรียกว่าภาคภูมิใจของผมก็ได้ที่ว่าผมได้มีโอกาส มีสินค้าที่เป็น branding ของช่องของผมเองนะฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาชมกันเลยครับ นี่เลยครับสิ่งที่ผมกำลังพูดถึงนะครับ เป็นการ unbox ของที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับสินค้าอันนี้ ซึ่ง branding ก็ลองดูตรงนี้นะครับ เป็นแบรนด์ภูมินะครับ สามารถ search หาได้ที่ใน Facebook หรือ Google เลยนะครับ ก็จะพบกับเว็บไซต์ต่างๆ ช่องทางการซื้อขายนะครับของของแบรนด์นี้นะครับ ก็แน่นอนว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความน่าสนใจยังไง เดี๋ยวมาดูกันทีละชิ้นเลยนะครับ ขอเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะฮะ สิ่งที่ผมมักจะใช้เป็นประจำนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหมวกนั่นเอง นี่มีสองรูปแบบด้วยกันนะครับ แน่นอนว่ามีอุปกรณ์อะไรที่น่าสนใจมากมาย ก่อนอื่นความที่ผมบอกว่าภาคภูมิใจก็คือสิ่งนี้นะครับ ดูก่อนเลยนะครับ เป็นโลโก้ของช่องผมนั่นเองนะครับ คือเราสามารถ ดี ไอ วาย ฟอนต์ต่างๆที่เราต้องการได้ไม่ว่าจะเป็นชื่อคุณ ชื่อแฟนคุณ หรือว่าชื่อใดๆก็ตามที่มีความหมายสำหรับคุณนะครับ บนหมวกนี้ปักลงไปได้เลยนะครับนะอันนี้คือความน่าสนใจแรกนะครับสำหรับตัวผลิตภัณฑ์ ชิ้นนี้นะครับ ก็จะเป็นหมวกนะฮะ นอกจากหมวกที่เป็นแบบสไตล์แบบหมวกแก๊ปนะครับ ก็จะเป็น หมวก อีกหนึ่งสไตล์ที่มีความแบบวินเทจนะครับ Newsboy นะครับ ลองนึกภาพถึง หนังมาเฟียนะครับ สมัยก่อนที่แบบใส่หมวกในสไตล์แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบวินเทจวินเทจนะครับ ก่อนอื่น ที่จะเข้าไปเรื่องของรายละเอียด detail ของหมวกในแต่ละใบ เราไปทำความรู้จักกับแบรนด์ของภูมิกันก่อนนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าแบรนด์ภูมิเนี่ยเป็นแบรนด์ไทยนะครับ เริ่มต้นจากการสร้างสรรค์กระเป๋านะครับในรูปแบบของ Craftsman นะฮะ แล้วก็คนที่ก่อตั้งแบรนด์นี้ก็คือคุณเบนทศพลพุ่มเจริญนั่นเองนะฮะ แล้วก็เขาได้เอาความรู้ความสามารถประสบการณ์ต่างๆ ตั้งแต่เริ่มต้นในการแบบทำกระเป๋าหนังนะครับ ที่แบบทำป้อนให้กับแบรนด์ต่างๆ เขาก็มีความคิดที่อยากจะทำแบรนด์สร้างแบรนด์ของเขาเองนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีความชอบในเรื่องของสินค้าวินเทจแล้วก็เรื่องราวแรงบันดาลใจจากยุคสงครามโลกอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ เขาก็เอามาใช้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมานะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะถูกสะท้อนผ่านดีไซน์นะครับ สู่ตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งคุณสามารถเอาไป mix and match ให้เข้ากับตัวคุณเองได้เลยนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าตัว สิ่งที่ผมได้มาเนี่ยในคอลเลกชันนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของหมวกนะครับ จริงๆยังมีในส่วนของกระเป๋าด้วยเดี๋ยวค่อยมาดูทีละอย่างนะครับ ตรงนี้เริ่มจากที่หมวกนะครับ แน่นอนว่า material ของหมวกเนี้ยความน่าสนใจอยู่ที่ตัวผ้าของมันเลยนะครับ ซึ่งผ้าที่แบรนด์เลือกใช้นะครับ ก็จะเป็นผ้า wax canvas นะครับ ถ้าให้อธิบายให้เข้าใจง่ายๆเลย มันก็คือผ้า canvas ที่แบบเคลือบขี้ผึ้งนั่นเองนะครับ ที่มีความสามารถทนทานต่อการใช้งาน มีคุณสมบัติทำให้ผ้าแห้งเวลาแบบตากฝนหรือว่าโดนละอองน้ำอะไรต่างๆนะครับ ก็จะไม่ซึมเข้าไม่ทำให้ผ้าแบบเปียกจนเกินไป แล้วก็แน่นอนว่าเสน่ห์ของผ้าในสไตล์นี้เนี่ย wax canvas เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของรอยต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับสำหรับคนที่สวมใส่ไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีร่องรอยของการใช้งานเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่ายิ่งเก่าเนี่ยก็จะยิ่งเก่ายิ่งดูสวยขึ้นตามกาลเวลานั่นเองนะครับ ซึ่งความนิยมของการใช้ผ้าในสไตล์นี้เนี่ยมันจะเริ่มต้นจากชาวประมงในยุคก่อนนะครับ ที่แบบอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เขาจะหาตัว material ตัวผ้าที่แบบใช้ทนทนสามารถกันน้ำได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ถูก develop พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ จากกลุ่มคนที่เป็นแค่ชาวประมงอ่ะคนใช้แรงงานอะไรต่างๆ ก็นิยมที่จะเอามาใช้กันรวมถึงในช่วงยุคสงครามโลกอย่างที่บอกว่ามันก็จะมีการเอาผ้าเหล่านี้มา develop ใช้นะครับ กับการแบบทำเต็นท์ทำอุปกรณ์เสื้อผ้าหรือว่าทำอะไรต่างๆ เรียกได้ว่าผ่านกาลเวลาพิสูจน์มากว่าเป็นร้อยปีเลยนะครับสำหรับผ้าในสไตล์เหล่านี้นะครับ แน่นอนว่าลองนึกภาพตามว่าถ้าเราสวมใส่เหมือนกับยีนนะยีนมันก็จะมีการเฟดการอะไรต่างๆ เป็นลวดลายที่สวยงาม ผมว่าตัวผ้าตัวนี้มันก็จะมีเสน่ห์ของความเป็นแบบคล้ายๆกับยีนที่สามารถแบบเกิดร่องรอยจากการใช้งานได้นะครับ ซึ่งมันน่าสนใจจริงๆนะครับคราวนี้เราก็จะมาดูรายละเอียดของตัวหมวกกันบ้างนะครับ ให้เห็นกันชัดๆใกล้ๆนะฮะนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวลายปักนะครับที่ทางแบรนด์นะครับทำมานะครับ สามารถ made to order เลยนะครับ ก็คือเราอยากได้ลวดลายแบบไหนหรือว่าแบบสีสันแบบไหนนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับ แจ้งไปที่ทางเพจทางเว็บไซต์อะไรต่างๆนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็จะส่งถึงมือเลยนะครับ แน่นอนว่าอันนี้ผ้าก็จะเป็นผ้า wax canvas อย่างที่แจ้งไปนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสายที่สามารถปรับไซส์ได้นะครับ นี่ก็จะเป็น material เดียวกันนะครับ ใช้ผ้านะครับ สามารถเลือกให้กระชับกับตัวศีรษะของเราได้นะครับ เป็นหมวกที่ one size fit all นั่นเองนะครับ นอกจากสีน้ำตาลตรงนี้นะครับ ที่เห็นแล้วก็จะมีแบบสีดำนะครับ เป็นผ้าในชนิดเดียวกันนะฮะ นี่เลย เรียกว่าเดี๋ยวขออนุญาตใส่เลยแล้วกันนะครับ ผมนี่ชอบมากเลยกับหมวกสไตล์แบบนี้นะฮะ นี่ ใส่ปุ๊บ ก็ ยิ่งมีแบบชื่อมีชื่อด้วยชื่อช่องของผมเองนะครับ ใครที่แบบมีโลโก้ของตัวเอง หรือว่ามีชื่ออยากปักชื่อให้รู้ว่าเนี่ยเป็นชื่อของตัวเองนะ ก็สามารถเอามาใส่ได้นะครับ สั่งได้เลย แล้วก็นี่ก็จะเป็นแบบสีเขียวๆแบบ military นะฮะ ก็แน่นอนว่าเป็นอีก หนึ่งสีที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่อยากจะเอามาให้ชมนะครับสำหรับตัว Newsboy นะครับ เป็นเป็นทรงแบบคลาสสิกนะฮะ เรียกว่ามีความแบบวินเทจนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบยางยืดนะฮะ สามารถแบบเป็นฟิตตามศีรษะขนาดศีรษะได้นะครับ ข้างในก็จะมีการบุผ้านะครับข้างในนะฮะ แล้วก็มีป้ายแบรนด์ นี่เย็บแบบ handmade นะฮะ บอกเลยว่าคลาสสิกจริงๆนะครับ ก็แน่นอนนะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ ที่ทางแฟนเพจของภูมินะครับ รวมถึงช่องทางการสั่งซื้อต่างๆนะครับ ตามที่เห็นอยู่หน้าจอนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าคุณภาพนี้บอกเลยว่าใช้ได้นานๆทนๆ แถมยัง mix and match ได้ง่ายด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสินค้าที่น่าสนใจของทางแบรนด์ภูมิเช่นเดียวกันนะครับ บอกเลยว่าเป็นตัว ขายดีของทางแบรนด์เลยนะครับ ก็คือกระเป๋า tote bag นั่นเองนะครับ เป็นในสไตล์แบบวินเทจด้วยนะครับ tote bag และสามารถแน่นอนเช่นเคยก็สามารถพิมพ์ชื่อได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ใครที่แบบอยากสร้างแบรนด์ของตัวเองก็เนี่ยเลยได้เลยนะฮะ ตัว detail นะครับ สายสายสำหรับสายตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบหนังฟอกฝาดนะครับ จริงๆหนังฟอกฝาดมันก็จะมีสีที่มันอ่อนกว่านี้นะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบสีที่เข้มดูวินเทจมาเลย น่าสนใจมากๆนะครับ และแน่นอนว่าในเมื่อความเป็นหนังแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็จะมีความทนทานเนาะ แล้วก็เอาจริงๆ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆที่ผมเคยใช้ผ่านมาน่ะ อันนี้ถือว่าทำออกมาได้แบบแข็งแรงมากๆนะครับ แล้วก็ไม่หนักจนเกินไปนะครับ ภาพรวมเนี่ย ตัวผ้าก็จะเป็น wax canvas นะครับ อย่างที่แจ้งไปว่าจะมีความสมบุกสมบันมาก แล้วก็จะทนน้ำกันน้ำได้ประมาณนึงด้วยนะครับ ภายในนะครับ ภายในกระเป๋านี่ รายละเอียดน่าสนใจจริงๆนะครับ คือมันจะมีเป็นซิปนะครับ เป็นซิปที่สามารถแบบปิดได้นะครับ ปกติ tote bag ในสไตล์นี้เนี่ยจะเป็นแบบข้างหน้าโล่งๆนะครับ ข้างในตรงเนี้ยมันจะไม่มีอะไรแบบปิดป้องกัน ดังนั้นเนี่ยอาจจะอันตรายได้สำหรับเวลาคนที่แบบไปเดินทางโดนล้วงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นซิปนะครับ ก็จะช่วยในการล็อกนะฮะให้ ปิดได้นะครับ อันนี้น่าสนใจมาก อ่า นี่ ปึ๊บ เรียบร้อยแค่นี้ก็ safe แล้วนะครับ ไม่ไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมาล้วงของของเราได้นะครับ แน่นอนว่าเวลาเปิดใช้ปุ๊บ ข้างในนะครับมีป้ายหนังด้วยนี่ความน่าสนใจตรงนี้คือป้ายหนังนะฮะมีความเท่มากๆเลยดูวินเทจมากๆเลยแบบไม่ต้องแบบเอามาแปะข้างนอกให้ดูเป็นการตะโกนอะไรนะครับแต่ว่าเราเน้นที่ quality แล้วก็แปะให้อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็จะมีช่องแบบเก็บของเล็กๆน้อยๆต่างๆนะฮะ อันนี้ก็สามารถแบบเก็บของเก็บกุญแจ เก็บบัตรเก็บอะไรต่างๆเหล่านี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผ้าในตอนนี้ก็จะรู้สึกได้ถึงความแข็งนะฮะใช้ไปเรื่อยๆผมเชื่อว่ามันจะนิ่มลงนะครับและแน่นอนว่าลายต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวผ้าเนี่ยก็จะทำให้กระเป๋าเราสวยงามขึ้นตามกาลเวลานั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจจริงๆเนี่ยมีสีให้เลือกมากมายนะครับสีดำสีเขียวแบบ military นะครับอันนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับก็แน่นอนว่าสามารถเลือกตามความชอบได้เลยนะครับอีกหนึ่งสิ่งอุปกรณ์สำคัญที่ขาดไม่ได้สำหรับการทำให้ตัวผ้าหรือตัว material ต่างๆนี้มีความสวยงามหรือว่าช่วยกันน้ำได้ดีขึ้นก็คืออันนี้นะครับจะเป็น wax นะครับเป็น bee wax นะครับที่จะผลิตจาก ขี้ผึ้งแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใช้สำหรับการเคลือบเพื่อกันน้ำนะครับมีส่วนผสมหลักเนี่ยก็คือขี้ผึ้งแท้จากธรรมชาตินะครับแล้วก็สกัดจากพืชนะครับใช้กับผ้าตรงนี้ Canvas Cotton ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเปิดมาก็จะเห็นวิธีการใช้งานมีอธิบายไว้อย่าง เรียบร้อยเลยนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับ คิว อาร์ Code เพื่อดูวิธีการใช้งานได้ด้วยนะครับอันนี้ความน่าสนใจนะฮะก็จะเป็นก้อนขี้ผึ้งนะครับที่ ผมว่าใช้ได้ยาวๆเลยเป็นหลักปีเลยนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็คือทางแบรนด์เนี่ยเขาก็ลงแว็กซ์มาให้แล้วประมาณนึงนะครับจากที่สัมผัสดูก็รู้สึกได้เลยนะครับว่ามันจะมีความลื่นๆนะครับอยู่แล้วนิดนึงก็คือเขาลงแว็กมาแล้วแล้วเราสามารถใช้งานไปสักพักหนึ่งอย่างเงี้ยถ้ารู้สึกว่ามันโอเคแว็กซ์เริ่มหมดเริ่มจางไปเราก็สามารถเอามาเติมนะครับท่านใดที่สนใจสามารถลองเข้าไปสั่งเข้าไปดูสินค้ากันก่อนได้จริงๆเนี่ยมันจะมีในส่วนของเสื้อผ้าด้วยเนาะที่เป็นแบบแจ็คเก็ตอะไรต่างๆที่น่าสนใจนะครับอยากให้ลองแบบเปิดใจด้วยฝีมือด้วยอะไรต่างๆเนี่ยเขามีมากมีประสบการณ์มากอยู่แล้วสามารถทำผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจได้ขนาดนี้นะครับเดี๋ยวยังไงจะมีการอัปเดตให้ดูด้วยนะครับว่าหลังจากที่แบบใช้งานไปสักพักหนึ่งแล้วมันเป็นยังไงยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านเลยที่ติดตามกันมานะครับก็จะทยอยลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจก็รอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กันนะครับคอมเมนต์กันได้นะครับสอบถามกันได้รายละเอียดสินค้าอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะมาช่วยขยายความตรงนี้ให้นะครับแล้วก็แน่นอนว่า ใครที่สนใจสินค้าของทางแบรนด์ภูมิเนี่ยก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับที่หน้า Facebook ไอ จี เว็บไซต์ของทางแบรนด์เลยนะครับก็จะมีลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ตอนหน้านะครับจะมีอะไรน่าสนใจพบกันนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ